จริงๆแล้วมันมีสาร
ครับ
ให้รสชาติที่ซับซ้อน สารอูมามิต่างๆในใบชาค่ะ แล้วก็เพิ่มความแบบมิติในรสชาติอาหาร
ครับ
เราสามารถเอาไปปรุงเป็นแบบเหมือนเป็นองค์ประกอบหนึ่งใน ingredient ในอาหารได้อะค่ะ เราจะทำเป็นแบบน้ำพริกอ่องใบเมี่ยงนะคะ แล้วก็มีขนมทานเล่นแบบสไตล์อินเดียแต่ผสมผสานแนวล้านนาก็คือปานิปุริ แล้วก็ใส่ใบเมี่ยงลงไปด้วย ซึ่งก็เข้ากับแบบคนรุ่นใหม่ได้มาลิ้มลองแล้ว เฮ้ยการทานเมี่ยงเนี่ยมันไม่ได้แบบแหยงเหมือนกับเมี่ยงแบบ เอ่อเมี่ยงแบบดั้งเดิมอะค่ะ
อา
มัน
ครับ
มันไม่ได้ทานยากแบบนั้นแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยทานแล้วมันอร่อย มันรู้สึกว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมซับซ้อนแล้วก็สนุกในการทานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ